ในเมื่อต่อต้านไม่ได้งั้นก็ต้องเข้าร่วมให้สุดงั้นก็จะมาแนะนำอีก2-3เล่มที่เป็นแนวเดียวกันและเราอยากจะป้ายยาสำหรับคนที่สายเดียวกันเราเลือกซื้อหนังสือเล่มนี้เพราะเหตุผลเดียวเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นสีม่วงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เราจะโดนตกเพราะปกหนังสือหรือซื้อเพราะปกเนี่ยก็คือคุณกับเราก็คงจะเหมือนกันหนังสือเล่มนี้ Mindmagic วิทยาศาสตร์แห่งเวทมนต์ที่เรียกว่าจิตดลบันดาลจะเป็นส่วนขยายแล้วกันเนาะสำหรับหนังสือเล่มเดิมของผู้เขียนคนเดียวกันก็คือ Into the Magic Shop ใครติดใจ Into the Magic Shop ติดใจ Manifest 7 ขั้นตอนสู่ที่สิ่งที่ปรารถนาหรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่อ่าน The Secret อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าเอ้ยฉันเจอจุดร่วมแล้วฉันก็เลยลองไปค้นว่าหนังสือที่ฉันมีอ่ะมันเป็นแนวนี้หมดเลยใช่ไหมแล้วสิ่งที่ฉันเจอก็คือตามนี้จ้ะมีหมดไม่ส่งขิงค่ะมีทุกอย่างที่เขากล่าวมาในเมื่อต่อต้านไม่ได้งั้นก็ต้องเข้าร่วมให้สุดงั้นก็จะมาแนะนำอีก 2-3 เล่มที่เป็นแนวเดียวกันและเราอยากจะป้ายยาสำหรับคนที่สายเดียวกันนั่นก็คือ Good Vibe Good Life ใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขที่ฉันมองว่าฉันให้คะแนนเล่มนี้แบบเป็น top 5 ของหนังสือชื่นชูหัวจิตหัวใจหนังสือ Vibe ดีหนังสือที่อ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นคนสวยเล่มนี้ต้องอ่านจริงๆถ้าใครยังไม่เคยฉันว่าเล่มนี้อยู่บนยอดพีระมิดของทรงแบบพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนาหัวใจตัวเองได้เลยจริงๆอันนี้ให้ไปเลยแบบ10กะโหลกสังเกตจากโพสต์อิทที่แปะ ทั้งหมดได้เลยจำนวนมากอีกหนึ่งเล่มที่ค่อนข้างนอกกระแสสุดๆเพราะว่าไม่ได้มีขายตามร้านหนังสือทั่วไปหรือว่าร้านค้าออนไลน์ต่างๆเป็นหนังสือของนักเขียนไทยนักเขียนหญิงไทยที่เรามองว่าสามารถแขวนป้ายเป็นสัญลักษณ์ของ working woman ผู้หญิงที่ strong ได้เลยจริงๆนั่นคือคุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูลที่เป็นเจ้าของหนังสือที่ดังๆ mass mass หลายๆเล่มสำหรับเล่มนี้นะคะผู้หญิงต้องมีเงินเยอะๆของตัวเองจะเป็นหนังสือปลุกใจเพื่อนหญิงพลังหญิงเนาะในความสามารถของผู้หญิงเราๆนี่แหละที่เราสามารถเสกเราสามารถ make ได้ทุกอย่างผู้หญิงมีความสามารถมากมายและคู่ควรกับสิ่งที่คู่ควรนึกออกไหมสุดท้ายอันนี้ดังมากในโซเชียลคือเป็นสมุด practice เนาะเป็น manifest 369ตัวเป็นสมุดที่ให้เราเนี่ยได้เขียนขอบคุณได้เขียนแบบสิ่งนั้นๆว่าเราได้มันมาแล้วแล้วก็เหมือน appreciate มันว่าเราคู่ควรและเหมาะสมกับสิ่งที่เราอยากจะได้เขียนตอนเช้า3ครั้งตอนกลางวัน6ครั้งแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนค่ะอีก9ครั้งแต่ว่าต้องเป็นอารมณ์ของความแบบขอบคุณอารมณ์ความดีใจอารมณ์ความที่เราได้รับมาแล้วซึ่งไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนั้นจะได้เมื่อไหร่หรือได้จริงไหมแต่ที่แน่ๆคือเราเชื่อมั่นและเรามั่นใจว่าสิ่งนั้นน่ะเราคู่ควรจบแล้วค่ะหนังสือที่อยากจะแนะนำเพราะว่าเราเข้าร่วมมาแล้วเราออกไม่ได้แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีหนังสือแนวเดียวกันพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตวิญญาณความเป็น เสกได้รังสรรค์ได้เล่มไหนที่น่าสนใจก็อย่าลืมมาป้ายกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ